สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง SP Center Car คงเบ้งวันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูตัวรถนะคะเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ตัวรถเป็น Toyota Innova 2.0 ตัว V ปี 2012 จดปี 2013 นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินกับ LPG นะคะตัวรถคันนี้ติดแก๊สมานะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ รีบมาอัปเดตนะคะบอดี้รถเข้าใหม่ให้กับทุกคนได้รับชมก่อนใครนะคะ ที่ช่องเอิญเลย ตัวรถนะคะที่ลูกค้าดูอยู่นะคะ เป็นรถที่เข้ามาแบบนี้เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะ รถทุกคันถูกกฎหมายก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ รอบคันกันเลย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้ราคาตั้งขายที่ 445,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ 8,500 9,000 นะคะ ขึ้นอยู่กับค่างวดนะคะ ที่ลูกค้านะคะมีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะ เรามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ ถ้ามีเครดิตเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์หลักนั่นเอง มีไฟแนนซ์รองรับให้ถึง 10 สถาบันเลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีเซ็นให้ถึง 77 จังหวัดเลย เดี๋ยวไปรับชมนะคะ ตัวรถของคันนี้ก็เลยดีกว่า คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย พร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ มีในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังมาให้รอบคันเลยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ถัดมาเลยเรามาดูตัวแม็กกันบ้างนะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมแม็กนะคะ หัวน็อต 5 รูได้แม็กเดิมของ Toyota ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะ ตัวรถคันนี้แม็กขอบ 15 นั่นเองนะคะ พร้อมกับตัวยางที่จะได้เป็นยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 19 ด้วย นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านบนนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ พร้อมติดคิ้วกันสั่นมาให้เรียบร้อยรอบคันเช่นเดียวกันนะ ตัวรถนะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมโครงสร้างรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะ ถัดมานะคะ เรามาดูตัวแม็กเส้นที่ 2 กันบ้าง ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวทำความสะอาดปรับสภาพใหม่นะคะ รับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่ารถคันนี้นะคะ ปรับสภาพเสร็จและรถยังอยู่นะคะ จะมาถ่ายรีวิวให้กับคุณลูกค้านะคะ ได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ สวยจริงได้ยางปี 2020 ด้วยนะคะ บอดี้โครงสร้างรายละเอียดต่างๆนะคะ เขาก็อยู่ครบแบบนี้เลย ถัดมาด้านท้ายตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ โลโก้ 2.0 ตัว V อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน สเกิร์ตด้านหลัง เซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะพาไปดูนะคะ ด้านท้ายของตัวรถคันนี้ก็เลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่ ด้านท้ายนะคะของตัวรถคันนี้ภายในเขาเป็นสีเบจนะคะ เรามาดูโครงสร้างกันบ้าง ตัวนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวโช้คพยุงด้านท้ายเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลยนะคะ ขนาดรถคันนี้เป็นรถปี 12.13 นะนี่ รายละเอียดนะคะ เดิมๆเลย พร้อมแผ่นกันความร้อนต้องบอกก่อนนะคะ ว่าภายในเดี๋ยวทำความสะอาดทำสปาให้รับรองว่าใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนะคะ อันนี้เป็นรูปที่เข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานนะ นี่เลย แต่บอกเลยว่าโครงสร้างเขาสวยจริงนะคะคันนี้ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะ รถสวยกริบแบบนี้เลย นี่ แม็กเขาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวภายในรถกันบ้างดีกว่า นี่เลยเราไปดูภายในกัน สำหรับภายในตัวรถนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ พร้อมพวงมาลัยนะคะ ที่จะได้เป็นแบบลายไม้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีจอมาให้แอร์ปรับออโต้ได้รถเกียร์ออโต้ไปใช้งานเลยนะมี ในส่วนของภายในคันนี้นะคะเขาก็จะมีตัวจอตรงกลางมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยมีจอให้ แล้วก็ตัวรถนะคะคันนี้ก็เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งมีเบาะนะคะ พับด้านท้ายได้นะคะ ตัวรถก็ถือว่าใหม่กริบแบบนี้เลยนะคะ ไม่ช้ำเลยนะ เดี๋ยวเอิญพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้ก็เลยดีกว่า พาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อินโนวาตอนนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ที่ติดแก๊สประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ต้องแนะนำเลยสำหรับสเปคนี้นะคะ นานๆทีจะเข้ามา เป็นรถที่ขายดีนะคะ มาแป๊บเดียวไปไวแน่นอน เดี๋ยวเอิญเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูกันเลย พามาดูนะคะ ในส่วนตัวห้องเครื่องกันเลยดีกว่า คันนี้นะคะเขาก็เป็นเครื่องเบนซินติดแก๊ส LPG นะคะมา แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ให้เห็นรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทำความสะอาดให้รับรองว่าใหม่กริบกว่าตอนนี้แน่นอนนะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ ตัวรถนะคะมาพร้อมโลโก้ Toyota นะคะ อยู่ครบโครงสร้างรายละเอียดต่างๆ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะ มาแต้มสีโรงงานของตัวเครื่องนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะ ให้เห็นกันเลยนะคะว่าเครื่องเดิมแบบนี้เลย ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ตัวเครื่องไม่มียกเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะจะขายเครื่องของตัวรถเดิมเลยนะคะ แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ให้ด้วยอีก 3 เดือนด้วย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Innova 2.0 ตัว V นะคะ ได้รถปี 2012 จดปี 2013 คันนี้ไปใช้งานนะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เอิญฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตรถสวยๆนะคะ คัดเกรด A ให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ